สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กับเกมไอเป็ดกลายพันธุ์นะครับ ใช่ฟังไม่ผิดหรอกครับมันคือเป็ดกลายพันธุ์นั่นเอง วิธีเล่นก็ง่ายๆเลยเห็นไข่ที่มันดุกดิกดุกดิกนั่นไหม เรามาลุ้นกันว่ามันจะเป็นเป็ดแบบไหนนะครับผม มา ฟองแรก โอ้เป็ดธรรมดา เป็นเป็ดแบบเป็ดบ้านๆน่ะ เฮ้ย <laughs> ดูเป็ดดิ นี่มันเป็ดเทสดีเนี่ย
I don't want this feeling. I can't afford love.
หนุ่มไอเป็ดเทสดี มาฟองที่สาม เออเป็ดธรรมดาเลยอันนี้ โอ้เป็ดธรรมดาอีกแล้ว อุ้ยเป็ดยูนิคอร์น เขามีแต่ม้ายูนิคอร์นนี่เป็ดยูนิคอร์นนะ โคตรเฟี้ยวอะดูดิตัวนะ คือเกมนี้มันจะมีระบบหนึ่งที่ผมชอบมากเลยแต่ผมทำอะไรให้ดู มานี่ เขาเรียกว่าระบบบูชายัญไป <laughs> ลงไปแล้วตัวหนึ่ง เอาตัวที่ลงไปด้วยไป อีกตัวหนึ่งไป ไอเป็ดธรรมดาผมจะลงให้หมดเลยนะ ไป เหลืออีกสองตัวเนี่ยไป ขอตัวที่มันพิเศษพิเศษหน่อยนะ เฮ้ยมันไข่แล้ว มาเปิดเลย โอ้เอ้ยเฮ้ยปีกปีกมันไม่ธรรมดา เออเออเจ๋งเจ๋งคิดว่าจะธรรมดาอีกแล้วเปิดไข่นี่กัน เป็ดยูนิคอร์นมีสองตัวไม่เอาเหลือตัวเดียวพอ <laughs> เสียงลงโคตรตลกเลย ว้าวอย่างนี้เลยนะ มาเปิดต่อครับ โอ้ยเป็ดเทสดี อุ้ย เป็ดแบบ เป็ดที่มีมีผ้าพันแผลออกมาจากไข่มันคืออะไรวะ <laughs> ไอ้นี่เป็ดโอ้ โอ้ยมีแต่ตัวที่ไม่น่าสนใจเย้ย โอ้ยซ้ำสนุกไหมยังยังไม่สนุก ยังยังไม่สนุกไป ลงหลุมไปเลย โอ้ย ต่อยมัน <laughs> นี่แหละระบบที่ผมชอบมันคือการสังเวยเป็ดแล้วจะได้ตัวมันมานั่นเอง มาเปิดไข่กันเลย <laughs> ตัวอะไรอ่ะทำไมมันตลกจังเลยอะดูดิ คอยาวบืดเลย โอ้ เฮ้ยไอ้นี่เป็ดตัวนี้ปากเหมือนนกแก้วเลย สังเวย นี่ โอ้ยทำไมไอ้เป็ดอย่างนี้มันมาเยอะจังเลยอ่ะ เฮ้ย ไอเป็ดนี้มีหมวกติดมาตั้งแต่เกิด ไปลงไป สรรหาตัวที่แบบ เฟี้ยวๆอะ เฮ้ย เป็ดหัวผึ้ง เฮ้ย ตัวนี้น่ารักอะ <laughs> เฮ้ย ผมชอบตัวนี้ว่ะ มันน่ารักมากเลยอะ ไปลงไป ไอเป็ดธรรมดาทั้งหลาย โอ้ เอ้ย โอ้ย ไอเป็ด ไอเป็ดใส่ทอง เยเฮดเป็ดใส่ทอง ไปลงไปเลย <laughs> เสียงลงแม่ง <laughs> ลงไปเลยนะ โอ้ ตัวนี้ เอ้ย ตัวที่ใส่ทองแล้วก็มีหางด้วย หางแบบเปียกๆ ไอ้ ไอ้ ไอ้คอยาวเดินไปสุดจะแมปแล้ว ไปลงไป ไปลงไปเลย ผมจะให้มันแบบ ให้มันมีตัวแปลกๆในคลิปนี้อะนะ คลิปมันจะได้แบบสนุกสนุก โอ้ย เขามีแต่ฉลามหัวค้อน นี่มันเป็นหัวค้อน หัวมัน แล้วมันกินข้าวไงวะน่ะ โอ้ย โอ้ย นี่มันเป็นนักเลงเหรอ ดู ดูดิ เป็นมือเสือไง เป็นนักเลง ตัวต่อไป เริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอ้ย เริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆแล้ว เริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆ มันคือมืออะไรอะ ปลาหมึกเหรอ แต่มันก็ไม่ค่อยเหมือนปลาหมึกนะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวที่แปลกๆเอาไว้นะ ไป ลงไป โอ้ย โอ้ย เป็ดสามหัว มา มาอยู่ด้วยกันเถอะ ไอ้เป็ดสามหัว โอ้ย ไม่ค่อยเท่เลยอะ มันคอยาวแล้วมันใส่แค่ห่วงอะ โอ้ย ตัวนี้มันออกน่ารักไงเนี่ย หัวระดับตำนานเลย อย่างสุด มาต่อ เป็ดหัวค้อน มีใบมีดโกนอยู่เป็นปีก ก็ ก็โอเค ก็เริ่มแปลกนะ โอ้ย นี่มันเป็นนักเลง แต่ไม่ค่อยชอบอะไหนเป็นนักเลงอยู่ไหนวะ มานี่ ไปลงไป ไปลงไป จะเอาตัวที่มันแปลกๆนะ โอ้ย นี่มัน dark dark เป็ด dark เป็ด ฟังดีๆนะ dark เป็ดนะ โอ้ย เขามีแต่เท้าหัวงูนี่เป็ดหัวงู <laughs> แล้วมันเป็นงูงูเหลือมเหรอวะ แจ่มแจ่มไอหัวค้อนลงไป ไป dark ไปหัวค้อนลงไป ผมจะเหลือแต่ตัวแปลกๆนะ อ่ะหัวผึ้งกับหัวงูเอาไว้อะ ถือว่าแปลกอยู่ ตอนนี้ได้ไข่สีดำอ่ะ สองฟองอ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไข่สีดำกันเลยนะ ฮะ ไอ้นี่มันเป็ดอะไรวะเนี่ย ดูตรงปีก แต่จุดพีคมันอยู่ตรงไข่สีดำเว้ย มา ขอตัวเท่ๆนะ โอ้โหมันมันออกแนวน่าเกลียดจังเลยอะ มันมันน่ากลัวมากเลยอะ อะไรวะเนี่ย มาแล้วยังมีอีกฟองหนึ่งขอแบบเฟี้ยวๆอ่ะ โอ้โหตัวเดิมไปลงหลุมครับ ไปลงไป ลงไปเลย โอ้ย ผมขอเรียกว่า เป็ด เป็ดไอ้นี่ เป็ดคาร์บอยแล้วกัน มันเท่ดีมันเท่มันเท่ โอ้ยไอหัวงูไปลงไปเลย ลงไปเลย เป็ด เป็ดใส่มงกุฎ มันเฉยๆมากเลยนะ โอ้ยเป็ดหูผึ้งที่มีแบบเหล็กในข้างหลัง อันนี้อะไร เป็ดนินจาจอมคาถา ไปลงไป มันดูธรรมดาเกินในเป็ดพวกนี้ มา ได้มาแล้ว ขอมันตัวดีๆเถอะอันเนี้ยนะ ขอไม่ซ้ำอ่ะไป โอ้โหไป โอ้ยเป็ดมัมมี่ เก็บไว้อันนี้ไม่เคยเห็น <laughs> นี่มันเป็ดอะไรวะเนี่ยทำไมมันดูแก่ยังเกิดมาแล้วก็แก่เลยเหรอ โอ้โหเป็ดตัวนี้แบบ เหมือนแบบเหมือนย้อมสีตัวไปเฉยๆเลยไหนอยู่ไหนวะ ลงหลุมไปเลย โอ้โหเป็ดยูนิคอร์นที่มีปีกแบบ ปีกเฉยๆมากเลยอ่ะไปลงไปเลย ไป อีกอีกตัวหนึ่งลงไปเลย ไข่แล้วอุ้ยไข่ฟองนี้ไม่เคยเห็นนะ แต่มันสวยมากเลยอ่ะ เราจะมาปิดคลิปกันด้วยไข่ฟองนี้ เราจะมาเพิ่มกันด้วยสามสองหนึ่ง มา ขอเป็นตัวที่แบบโคตรโหดโคตรเท่นะ เย้ เท่จริง พอดีมาใส่แว่นด้วยโคตรเท่อะ <laughs> เออไอเป็นตัวที่ผมชอบอ่ะ เฮ้ยยังมีอีกฟองนึงเอาอีกฟองนึงแล้วกันไป ฟองนี้มันก็มีน้ำหนามไป เออ ก็โอเคนะฮะท่านผู้ชมสำหรับเกมเป็ดกลายพันธุ์นะฮะ มันก็เป็นเกมเล่นเพลินๆนะฮะ เล่นฆ่าเวลาได้เลย อ่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะ หรือใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะฮะ ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปด้วยไอ้เป็ดกลายพันธุ์นี่นะฮะ บ๊ายบาย ไปอีกสักฟองไป ไข่สีม่วงนะไม่ใช่ไข่สีดำ จัดไป โอ้